สวัสดีค่ะลูกค้าวันนี้นะคะจัดเป็นรถเก๋งแบรนด์หลักสีแดงนะคะเป็นสีแบบว่าสีเฮงสีปังมาให้กับคันนี้เลยนะคะ Toyota Yaris ATIV นะเครื่อง 1.2 ลูกค้าคันนี้ตัว J นะคะปี 2019 รถใหม่สภาพสวยสวยราคาเงินสดนะคะอยู่ที่ 349,000 บาทผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ 5,800 บาทตลอดสัญญาจ้ามาดูรถเลยนะคะมา คันนี้นะคะตาไฟใสๆเลยแล้วก็ กระจังหน้านะคะจะเป็นดำแดงตัดดำเนาะแล้วก็ถัดมานะคะเป็นแม็กอัลลอยติดรถนะคะจากศูนย์ เดี๋ยวไปดูภายในกันนะคะ ฟิล์มนี่ติดมาทึบเลยนะคะเหมาะสำหรับทำกิจกรรมในรถมาก <laughs> ภายในนะคะก็ได้เป็นกระจกไฟฟ้าทั้งระบบเนาะแล้วก็เลขไมล์นะคะ 65,000 เท่านั้นนะคะคันนี้จะเป็นฟังก์ชันวิทยุนะ ระบบปรับแอร์ manual นะคะเกียร์ออโต้เบาะผ้ารอบคันกุญแจรีโมทจ้า เม็ดอาร์คเดิมๆจากโรงงานนะจ๊ะ ให้ดูด้านหลัง ด้านหลังห้องผู้โดยสารนะคะคันนี้ก็ถือว่ากว้างนะสำหรับรถเก๋งเล็กนะคะนั่งได้3คนนะคะเดินทางไกลสะดวกสบายไม่แออัดแน่นอนนะ ด้านหลังนะคะแต่งสปอยเลอร์มาให้แล้วก็ท่อคู่อันนี้จะเป็นแบบว่าเหมือนสเกิร์ตรอบคันเนาะติดมาเพิ่มนะคะ นี่ด้านหลัง ชุดบล็อกแม่แรงนะคะส่วนไหนที่หายไปเดี๋ยวเราใส่ให้แต่สังเกตเลยว่าตูเดิมท้ายเดิมไม่มีติดแก๊สหรือว่าน้ำท่วมมาแน่นอนนะคะ ฝั่งนี้ก็เดิมๆนะคะ เม็ดอาร์คเดิมๆโรงงาน มาดูห้องฝั่งคนนั่งบ้างนะคะ อันนี้จะเป็นแผ่นเพจเนาะ แผ่นเพจอยู่ครบนะคะซื้อขายได้ถูกต้องตามกฎหมายเลยเดี๋ยวไปดูหน้าห้องเครื่องกัน หน้าห้องเครื่องนะคะคันนี้ก็คันหน้าเดิมๆแบตเตอรี่เก่าเปลี่ยนให้นะเครื่อง4สูบนะคะมก.อยู่ครบเลยนะ สำหรับ FC ท่านไหนสนใจอยากจับอยากจองอยากเป็นเจ้าของอยากดูรูปเพิ่มเติมนะคะอยากหารถแบรนด์หลักผ่อนถูกๆ 5,800 ตลอดสัญญาจัดคันนี้เลยเบอร์โทรลิงก์ไลน์ปักหมุดด้านล่างทักมาโทรมาได้เลยจ้า